สวัสดีครับ วันนี้ทางตลาดการ์ดของเรายินดีนำเสนอเครื่องพิมพ์บัตรพลาสติก ยี่ห้อ HID FARGO รุ่น C50 จากอเมริกานะครับ ซึ่งเป็นรุ่นยอดนิยมเหมาะสำหรับงานพิมพ์บัตรไม่ว่าจะเป็นบัตรพนักงาน บัตรนักเรียน หรือว่าบัตรสมาชิก ซึ่งการทำงานก็ไม่ยุ่งยาก หลังจากที่เราเสียบสาย power และ USB ที่เชื่อมต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์เรียบร้อยแล้ว เราก็มาเปิดเครื่องที่ปุ่ม power หลังจากไฟสีฟ้านะครับที่ติดพร้อมกันทั้งสองดวงแล้ว เราก็เตรียมนำบัตรพลาสติกเปล่านะครับใส่ไปที่ช่องใส่บัตร ซึ่งตรงนี้สามารถใส่ได้ถึง 50 ใบ ตัวหมึกริบบอน เป็นริบบอนชนิดฟิล์มครับจึงทำให้บัตรมีคุณภาพการใช้งานที่ยาวนาน บัตรพร้อมริบบอนพร้อมเราก็สั่งพิมพ์ได้เลยครับ โดยในคลิปนี้เราจะสั่งพิมพ์จากซอฟต์แวร์ของ HID ที่แถมมาให้กับเครื่องเลยครับ แต่เจ้าเครื่อง C50 นี้ก็สามารถสั่งพิมพ์จากโปรแกรมอื่นๆได้อีกนะครับโดยการพิมพ์หนึ่งหน้าของเครื่อง C50 ใช้เวลาเพียง 24 วินาทีสำหรับหน้าสีนะครับแล้วบัตรก็จะตกลงมายังช่องรับบัตรซึ่งสามารถรับบัตรได้ถึง 30 ใบ และนี่คือตัวอย่างงานพิมพ์ที่เราพิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เป็นไงครับสำหรับการใช้งานอันแสนง่ายดายของเครื่องพิมพ์บัตร HID FARGO C50